ตักเลยครับยี่นี่น้องกินปะครับก่งเลยครับ มาผอกันเองแล้วครับมาเนี่ยมาผอกับเบาเดนอีสานตายครับตับมะพร้กก่อนครับแต่เบาเดนที่ใส หัหอมแดงนำด้ำเลยครับพี่น้องครับก็ใส่หอมแดงไปนํำครับตำให้เข้ากันแต่สูตรของเบาเดนเนี่ยจะใส่พริกขัวด้วยครับพริกสดขัวแบบพอหอมๆนะเดี๋ยวให้เบาเดนตำก่อนครับ อ่าเสร็จเรีบร้อยครับใส่ลงไปเลยพริกขัวกับหอมเดงสดๆต้าใส่กันครับสูตรของเบาเด่นอีสานใต่ครับสูตรนี้เป็นสูตรต่ม ปลาขางยงใส่น้อไม้สมครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวหายประเด็นใส่เครื่องปรุงก่อนครับใส่พุงนัวไปเลยครับเกลือใส่ล้ไปลา ลาครับใส่ลงไปถ้าไข่ครับพี่น้องใส่ลงไปล่อให้น้ำเดือดเบาแดงกับสีไ่ปลาขนยงลงไปครับเดี๋ยวให้น้ำเดือดก่อนครับพี่น้องเมื่อน้ำเดือดแล้ว บเบาแดงกับสิไซปลากขี้แยงลงไปครับฮี่ครับพี่น่องปลากขี้แยงโลนหนึ่งพอดีครับใส่ลงไปห่อนห่อนพี่น่องเอ้ยห่อนอยาฝาค้นครับให้น้ำเดือดก่อนบนเหนีองนมายสม เข้าจะค่อยใส่เป็นน้ำลังครับพี่น้องเมื่อน้ำต้มปลาเดือดแล้วบัดนี้ก็ใส่น้ำมันสมลงไปครับใส่ลงไปคนให้เข้ากันครับพี่น้อง เสียบวะครับต้มปลาขนแนัแยงใส่นมไม่ส้มครับพี่น้องสุดแสีบเบิร์ตถอนครับปลาขนแนัแยงบานเท่ากับห้ายอย่างนะครับทุกมือจะคอยมาแสีบมานวลน้ำเบาเด่นนะครับเดี๋ยวให้นำเดือดก่อนเบาเด่นกับใส่พักลงไปครับ ครับมาซุกเร็วบาดกฤษีษไส่ต้นหอมกับพออักอิตูลงไปครับใส่ยร้ายกระเสียด้ครับพออักอิตูครับพี่น้อง ขัแยงใส่น้ำไม้สมเรียบร้อยเลยครับพี่น้องไปไปชิมน้ำบะเดนครับตักเลยครับนี่พี่น้องกินบ่ครับ เลยครับบืวสวัสดีครับมาพอกับเบาเด่นเป็นทางการครับพี่น้องมันนีเบาเด่นใไมินูต่มปลาข้แย่งใจน้ำมัยสมครับ จากคลิปที่แล้วเบาเด่นได้ไปหาปลามากครับเบาเด่นกันได้ปลามากประมาณโลน,นึงครับปลาทะงแยงล้วนๆเลยครับพี่น้องกับตู้บญ่แด้วค,วครับตู้ใบญ่ด้วครับพี่น้องหรือมีขหนี้วครับลูกสาวจัดหายครับแก้วครับ ต้องเสียเวลาหรอครับจัดเลยครับห้ยหอนหอนห,อน,หอนครับคิดบ้งก่อนโูป้ปากพิ้งหยงเน่นเลยครับ nhằm tăng cái độ hmm, hmm. ครับไม่ๆเลยครับ การจะนับแสบหลายพี่นอ้องต้มปลาขแยะใส่น้ำมม่สมใส่ผักอีตูสุดแซ่บครับมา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 เส็บน้ำมอเดล ปากแขย่แงก็หายยากได้พี่น้อง phức chẳng tạm kêu. ส่วนมากเราเดียนสกินใเข้าเจ้าห้วหอนพี่น้อง ปลาเขย่งได่แนๆเลยครับอ ครับบรรยากาศยัมเศร้าแสบครับเรื่ออาหารพี่หน่อง พี่น้องที่อยู่ในประเทศต่างประเทศมากินข้าวสาวน้ำบรเเตนครับ ตอนไม่ใครครับนี่ อิ่มแล้วครับพี่น้องกินผู้เดียวเต็มหมอเลยครับกะจัดให้ทีมงานคลิปนี้บาวแดนอิสานตายขอฝากให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เบาแดนน้ำแนครับแจพี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งเลยครับกะสิได้บ่งคลิปต่อไปเรื่อยๆครับ และจะได้เบิ่งคลิหย้อนหลังนำครับคลิปนี้เบาเดนกสิิคอลาพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีครับ